เรือลำเดียวที่เรามีก็หายไป ตอนนี้ไม่ว่าฉันจะว่ายน้ำข้าม ฉันต้องเอาเรือของฉันกลับมา เฮ้ ฉันเห็นเรือ นั่นคือเพื่อน ปรากฏว่าเมื่อฉันกำลังหาดิน เพื่อนก็กำลังหามัน ฉันบอกว่าสิ่งที่มีค่ามาก เพื่อนไม่ได้ยอมแพ้ รีบลงมาขุดดินกับเพื่อน โอ้ ทำไมมีฉลาม ฉันพบเรือและรีบกลับ เมื่อจะมีฉลามที่นี่ รีบขึ้นเรือและวิ่ง ในที่สุดฉันก็วิ่งกลับ อันตรายมาก